วันนี้มาชวนทำเค้กโดนัทแยมสตรอเบอรี่ที่บอกได้เลยว่าตอนนี้ฮิตสุดๆเลย แต่ว่าวันนี้นะเฟิร์นไม่ได้มาทำตัวไส้นะคะ เราจะมาทำตัวเค้กกันนะ วิธีการทำง่ายมากๆ วันนี้ทำเป็นสปันจ์เค้กนะคะ เรานะคะจะใช้ไข่ไก่นะเบอร์สามจำนวนสามฟองหรือว่า ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม จะใช้เป็นไข่ไก่แบบเย็นก็ได้นะคะ นี้ไม่ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิไข่เลยนะ จากนั้นเนี่ยคนให้ผสมให้เข้ากันก่อนจ้า พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราใส่น้ำตาลทรายหกสิบกรัมลงไป และกลิ่นวานิลาหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยอีกหนึ่งรอบ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาถ้วยที่มีไข่ไก่ที่ผสมน้ำตาลแล้วนะคะ ไปทำการตีผสมนะ โดยการอังอยู่บนถ้วยที่มีน้ำร้อนนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ตีผสมด้วยความเร็วปานกลางนะคะ จนกว่าไข่ไก่ที่เราได้นะคะ จะมีอุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศานะคะ หรือว่าจะร้อนกว่าตัวอุณหภูมินิ้วมือเราเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยเอาน้ำร้อนออกแล้วตีผสมธรรมดานะคะ ด้วยความเร็วกลางอีกนะคะ ต่อเนื่องไปเลยจนตัวไข่ไก่ของเราขึ้นฟูนะคะ วิธีการอันนี้นะคะ จะช่วยให้ไข่ไก่ของเราเนี่ยอยู่ตัวมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งเค้กนะคะ หกสิบห้ากรัม และเกลือประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ทำการล่อนลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเค้กของเรานะคะ มีสัมผัสที่นุ่มฟูนะคะ ไข่ไก่ที่คิดว่าได้แล้วเนี่ยก็คือสามารถตีเป็น ribbon stage ได้นะ จากนั้นเนี่ยตีความเร็วต่ำนะคะ ผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวไม้พายยางเนี่ยทำการตะล่อมส่วนผสมอีกหนึ่งรอบจนเข้ากันดีนะคะ เตรียมถ้วยใบใหม่ใส่นมสด ยี่สิบ กรัม แล้วก็น้ำมันรำข้าว สิบห้า กรัม หรือจะเปลี่ยนเป็นเนยจืด สิบห้า กรัมก็ได้นะคะ ทำการละลายก่อนนะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมสองอย่างนี้นะคะ ให้เข้ากันนะ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตักตัว batter ที่ได้นะคะนำมาผสมลงไปถ้วยเล็กนะคะ เล็กน้อยเท่านั้นประมาณสองช้อนก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันวิธีนี้จะให้ ตัว batter นะคะ กับตัวส่วนผสมของของเหลวเนี่ยเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะ พอใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำเทกลับไปในถ้วย batter เลยจ้า แล้วก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแบบนี้นะคะ พอเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราจะนำ batter ที่ได้ไปใส่ในถุงบีบกันนะ เพื่อที่จะทำการบีบใส่ในถ้วยคัพเค้กได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นถุงบีบแบบนี้ หรือหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่มีถุงบีบจะใช้วิธีการใช้ช้อนตักก็ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะสะดวกมากกว่านะคะ เพื่อนจะใส่เป็นถุงบีบนะคะ ขนาดใหญ่นะแบบนี้เลยนะคะ ตัวเนื้อเค้กที่ได้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นตัวสปันจ์เค้ก batter ของสปันจ์เค้กนะคะ เสร็จแล้วก็มามาบีบใส่ถ้วยคัพเค้กเบอร์สามสองหนึ่งแปดนะคะ ให้เหลือขอบประมาณ สาม มิลหรือ ห้า มิลก็ได้ จะได้ประมาณ สิบเอ็ด ถ้วยนะคะ แล้วก็นำเข้าอบที่ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ จะไม่ต้องเปิดพัดลมนะ เป็นไฟบนไฟล่างก็พอ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้เขาเย็นตัวนะคะ แล้วก็ใช้ตัวหัวบีบครีมอย่างเงี้ยค่ะ เจาะรูตรงกลางนะคะ ให้มีลักษณะคล้ายโดนัท แต่ว่าไม่ต้องทะลุลงไปถึงก้นนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็งัดตรงกลางออก โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งสำหรับโดนัทนะคะ เพื่อไม่ให้มันละลายได้ง่ายนะ ตัวน้ำตาลไอซิ่งปกติเนี่ยมันจะละลายภายในหนึ่งคืนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไอซิ่งสำหรับโดนัทโดยเฉพาะเนี่ยมันจะไม่ละลายนะ แล้วก็บีบ filling นะคะ เป็นบีบตัวแยมสตรอเบอรี่ลงไปเลย วันนี้เฟิร์นใช้เป็นแยมของเบสฟู้ดนะคะ ราคาไม่แพงเนาะ นำมาบีบ ให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งอีกเล็กน้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ตัวโดนัทนะคะ ที่เป็นเค้กของเรา ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับสูตรน้ำตาลความหวานแล้วแต่ชอบได้เลย หรือจะมีการใส่ผงโกโก้เพื่อให้มันเป็นเค้กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ แยมเนี่ยก็สามารถเลือกได้หลายแบบเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้นี่มีคนทำหลายรสชาติมากเลย แต่วันนี้เฟิร์นทำมาแค่แยมตัวนี้อย่างเดียวละกันนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรา หรือหากใครเนี่ยได้ลองทำตามดูแล้วเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะว่าอร่อยไหมหรือว่ารสชาติเป็นยังไงทำตามแล้วยากง่ายยังไงหรือมีคำถามอะไร สามารถพิมพ์มาถามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า
At the clock, the clock struck two. Away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock.